อุ้ยนี่ไงปลาช่อน นี่เต่าก็มี นี่ไงโอ้ยนี่ตัวเบ้อเร่อเลย นู่นตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง อุ้ยมีนกตายด้วย อุ้ย ไปซื้ออาหารปลากัน นี่ดูปลาช่อนดิ ดูเต่าเงยคอมา เอาลืมสวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลา อันนี้เขาเรียกว่าวัดแจ้งนะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีค่ะ ไป หูยปลาช่อนนู่น นู้นตัวใหญ่ นี่ตัวเล็ก เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารปลา อาหารเต่ากันค่ะ วิดุมว่ายน้ำ อุ้ยหมา น้องหมากัดไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาซื้อขนมปัง คุณป้าเขาบอกว่า เต่า
ลองดูลองดู
เต่าไม่ค่อยกิน
ยายไม่ใช่ว่า
เต่าไม่ค่อยกินผักบุ้ง
เรื่องจริง
โอเค ขนมปัง
อย่าโยนนะต้องป้อนเขา
25 อ๋อค่ะ
ปลาแย่งเขาหมด
เอาผักบุ้งด้วยไหม อาหารเม็ด อุ้ยดูเขาลอยคอ เอาอาหารเม็ดด้วย แล้วก็ผักบุ้งด้วยจ้ะ เขาจะกินไหมเนี่ย รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ 40
ผักลงไปอ่ะปลาปั๊บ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 หมดอ่ะ
อ๋อเหรอคะ เออ ดูสิ ป้อนผัก อุ้ย ปลาอะไรนะ โอ้ อุ้ยเขาไม่กิน อ๋อ ตัวนี้กิน เขาเห็นขนมปัง เขาจะกินขนมปังปะลองดูดิ โอ้ย ปลากินผักบุ้ง เออ เดี๋ยว ดูน้องเต่า ดูน้องเต่าของเรา เขาเห็นขนมปัง อุ้ย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ อุ้ย ปลาปากเบ้อเร่อเลยอ่ะ ปลา โอ้ ต้องป้อนเขาด้วย กลัว อุ้ย กลัว หมูเขาเอาตีนก่ายเลย เอาตีนเหยียบเลยอ่ะ ดูดิ อ่ะ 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 น่ะ เขาไปแย่ง อู้ตีนเขาเบ้อเร่อเลยอ่ะ เอ้า มันก็ได้ไม่ทั่วถึงสิ ไหนอ่ะ เขาจะกินยังไงอะให้เขาทั้งแผ่น
ผักบุ้งโยนไม่ปลาสวายลอย
ไหนอะปลาสวาย ว้าย เขาตกใจอ่ะ น่ะเห็นมันอุ้ยปลา อ่ะ อ่ะ เอา เอา เอาอุ้ยไม่กินเหรอ เฮ้ยกลัวเออ เอ้ยเอา อ่ะ อ่ะ อือหือ อุ้ยปลาดูปากดิ ดูปากปลาดิ นี่ อ่ะ อ่ะ นี่ดูดิ
เต่างับแล้วทำไมไม่ให้เต่าไปล่ะ
งับไม่ได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขางับไม่ได้
งับได้เลยมันปล่อยสิปล่อยดิเออ
กินที่ไหนอ่ะ อ่ะ อุ้ยอ่ะ โอ้ย เขากินไหมเนี่ย มันจะได้ถึงไงเออ เอาแบบนี้ง่ายกว่าอีกอ่ะ อ่ะ เอาทั่วถึงดิ เออ อ่ะ อ่ะ อืมโห ปลาเลี้ยงเปล่า อ่ะ อุ้ยกลัว อุ้ยดูปลาสวาย ตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะ โหปลาตะเพียนเต็มเลยอ่ะ เอ้ย หืม ดูดิตัวเบ้อเร่อเลย อ่ะ อ่ะ เร็ว กินเร็ว เต่ากินขนมปัง นี่ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ ดูดิ ปากเบ้อเร่อเลย เต่าเยอะมากเลย ตัวเบ้อเร่อเลย นี่น้องนกก็มารอกินด้วยนะ นี่ ปลาอะไรวะ ไม่ใช่ปลานิลอ่ะ เต่ากินขนมปัง อุ้ยร้อน อะไรอ่ะ นี่เหรอ อ่ะ อะไรไม่รู้ เนี่ยไม่เห็นเขาจะกินเลยเห็นไหม ฮะ กินผักเหรอ อ่ะ อ่ะ อุ้ย ลงไปคาบกินในน้ำ นู่นน่ะ ปลากินพืช อ่ะ อ่ะ ไป อุ้ย ดูป๋า เฮ้ย กลัว อ่ะ เดี๋ยว ดูปลาสวาย เออเขากินเรียบร้อยดีเนาะ ดู โอ้แม่ขา ให้นกด้วย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเราให้อาหารปลากันแล้วเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ โบสถ์กลางน้ำ อุ้ย ปลานี่ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ มี ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ นี่สองตน ไปเข้าไปข้างในกัน เห็นไหมคะบอกว่าถ้าเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะคะ ไป อุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ย อุ้ย เจ้าถิ่นทักแรงตกใจมาก โอ้อันนี้อ๋ออันนี้ก็มีอาหารปลาขายให้เหมือนกัน ค่ะบูชาพระศิวะ เราเข้าไปข้างในกัน นี่ข้างใน นี่ ข้างในก็เนี่ยค่ะ จะมีพระหลากหลายเลยนี่ มีวิธีการกราบบูชาพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุปฏิมากร แล้วก็มีน้ำมันใส่ตะเกียงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอทำบุญแป๊บนึงค่ะ หลวงพ่อเพชร พระเซียงแสน รุ่นสิงห์หนึ่ง อายุ 1,300 ปี พระศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ไป เดี๋ยวเราเดินไปรอบโบสถ์กันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้น่าจะเป็นศาลปฏิบัติธรรม ข้างบนสวยนะ สูงมากเลย ไปค่ะ รอบๆก็ไม่มีอะไรนะคะ อ๋อ นี่ เชิญกราบสรีระสังขารของพระครูประสิทธิ์ศึกษากร หลวงปู่ทัด เข้าไปไหม ไปดิ เข้าไปข้างในก่อน เข้าทางไหนเอ่ย ขอเชิญกราบสินะ วัดกลางน้ำเปิด อ๋อ เปิดได้ เข้าไปข้างในกันค่ะ เสียงดัง นี่ มาค่ะ สรีระสังขาร เอาป้ามานี่ หลวงปู่ เดี๋ยวเรามาให้อาหารปลา เมื่อกี้เราไปให้ตรงนู้นมานะ ตรงข้างหน้าก็จะมีพวกเต่า พวกปลา ปลาตะเพียน แต่ตรงเนี้ย ปลาสวายตัวใหญ่มาก ดูสิตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ อ๋อน้องนกก็จะกินด้วย ดูสิ ปลาอะไรไม่รู้อ่ะ โอ้ยมีปลาสวายเผือกด้วย เขากินผู้ดีมากเลย เขาไม่ตะพุบกินอ่ะ โอ้ นี่ เรามาเปลี่ยนให้อาหาร คุณลุงบอกเขากินทุกอย่าง ปลาสวายเผือกตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มาก เพียบเลย นี่ โอ้มีปลาดุกด้วยโอ้ปลาดุกตัวเบ้อเร่อเลย หมดแล้วหมดไปอีกหนึ่ง เหลือ ขวดสุดท้าย ขวดสุดท้าย ตัวใหญ่มาก ปลาตัวเล็กไม่ค่อยมีเลยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ปลาดุก หมดแล้ว5 ถุง เพียบเลย ตัวใหญ่มาก โอเคปะ ฝากมาให้อาหารปลาอาหารน้องเต่ากันได้นะคะ ที่วัดแจ้งค่ะ นี่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีน้องเต่า น้องปลาเพียบเลยค่ะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ